เรื่องสำคัญ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ในการตัดต่อวิดีโอให้มีคนดูคลิปเยอะๆ หลายๆคนโฟกัสไปที่เนื้อหาของคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ อันนี้ดีแล้วค่ะ แต่คุณลืมที่จะสนใจในเรื่องของความสวยในคลิปหรือว่าสีสันของคลิปวิดีโอ ซึ่งอันเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้คนดูเขาหยุดนิ้วดูคุณในหนึ่งวินาทีแรก อันเนี้ยสำคัญค่ะ เพราะว่าคนในโซเชียลหรือว่าคนอยู่บนโลกออนไลน์ เขาให้เวลากับคลิปของคุณน้อยมากๆ ถ้าคลิปของคุณไม่สวยมากพอ เขาจะไม่หยุดดูคลิปของคุณ เนื้อหาสาระในคลิปของคุณก็จะไม่ได้เผยแพร่หรือว่านำเสนอให้กับคนดูได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณลองไปปรับการนำเสนอคลิปของคุณให้ดูสวยขึ้น ให้มีสีสันที่มันสวยงามมากขึ้น ยอดวิวของคุณจะเพิ่มขึ้นค่ะ ปูมองว่าในยุคนี้นะคะ ใครที่ตัดต่อคลิปวิดีโอเป็นถือว่าได้เปรียบมากๆเลยค่ะ